สวัสดีครับบ้านและที่ดินสองแควนะครับ วันนี้ผมมานำเสนอที่ที่ผมเคยรีวิวมาแล้วสองครั้งนะครับ ครั้งที่หนึ่งตอนถมดินนะฮะครั้งที่สองก็คือว่า ขาย รวมสองโฉนดนะครับ ก็คือแปลงหนึ่งร้อยสามสิบสองตารางวา และแปลงหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยตารางวานะฮะพอดีว่าแปลงหนึ่งร้อยสามสิบสองตารางวาเนี่ยมีการเปลี่ยนนะครับโอนซื้อขายกันเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา วันนี้ผมก็เลยมารีวิวใหม่นะครับ เพราะว่าเหลืออยู่แปลงเดียวแล้วคือหนึ่งร้อยตารางวาแปลงนี้ครับ แปลงนี้นะฮะ หน้ากว้างประมาณสิบห้าเมตร ลึกนี่ไม่แน่ใจน่าจะ น่าจะยี่สิบกว่านะครับ พื้นที่หนึ่งร้อยตารางวาเป็นลักษณะรูปโฉนดเนี่ยเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับโฉนดครุฑแดงนะฮะนสสี่จครุฑแดงนะครับเอาละที่ตรงนี้อยู่ยังไงนะฮะที่ตรงนี้ตั้งอยู่ที่หมู่สามครับตำบลวัดพริกอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกถ้าคุณเดินทางมาจากสี่แยกวัดสกัดน้ำมันนะครับ ผ่านร้านส้มตำปูเสือทางซ้ายมือขับรถตรงมาผ่านอบตวัดพริกนะฮะเลยอบตวัดพริกมาสังเกตดูทางซ้ายมือนะฮะจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวลิ้นวัวอยู่นะครับร้านก๋วยเตี๋ยวลิ้นวัวอยู่นะ เลยร้านก๋วยเตี๋ยวลิ้นวัวนะครับแลมาทางขวานิดนึงประมาณห้าสิบเมตรจะมีซอยชื่อว่าซอยอาจารย์ทานะครับซอยอาจารย์ทานะเลี้ยวเข้าซอยอาจารย์ทามาถึงที่แปลงนี้ประมาณห้าสิบเมตรนะครับจะอยู่ที่ทางซ้ายมือเลยนะครับคือแปลงนี้นะครับ ที่ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวผมมามายืนอยู่ตรงกลางตรงนี้แล้วกันเพราะว่ามีรถจะเข้ามานะครับ โอเคอ่าผมมายืนอยู่ตรงกลางแปลงที่ดินแล้วนะฮะ เมื่อกี้นี้พูดค้างเอาไว้นะ ถนนตรงนี้นะครับที่ตรงนี้เนี่ยมีถนนอยู่สองด้านด้านหน้ากับด้านหลังนะครับอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกหน้าบ้านของคุณนะถ้าคุณซื้อนะจะหันหน้าไปทางไหน ด้านทางนี้ถนนเส้นนี้นะฮะหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับหันหน้าไปทางทิศเหนือแล้วแต่ก่อนเนี่ยเอ่อ อี พี สองนะครับผมถ่ายให้ดูตรงนี้เป็นทุ่งดาวเรืองนะครับแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยเอ่อเขาดาวเรืองเขาเก็บไปแล้วเขาปลูกมันแทนไปแล้วนะครับและตรงนั้นฮะที่เห็นเอ่อเห็นรถวิ่งอยู่ตรงนั้นเลย อันนั้นคือถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์หกสามนะครับอ่ามาจากตัวพิษณุโลกนี่แหละไปบางกระทุ่มนะฮะแล้วก็เมื่อกี้อ่าพูดต่อนะฮะเมื่อกี้ทางทิศเหนือทางนี้นะ ทางทิศใต้ ก็มีถนนเดี๋ยวผมพาดูแล้วกันนะครับทางทิศใต้ก็จะมีเนี่ยตรงต้นมะพร้าวสามต้นตรงนั้นเลยต้นมะพร้าวตรงนั้นอยู่ฝั่งตรงข้ามถนนนะครับคนละฟากกันถนนถึงสุดแนวต้นกล้วยตรงนั้นส่วนหลักหมุดแปลงแบ่งเขตก็คือตรงนี้ครับนี่เลยนะเนี่ยมีหลักหมุดชัดเจนส่วนเสาตรงนี้เนี่ยผมเอาไม้ไผ่มาปักชั่วคราวก่อนนะครับให้รู้ว่าแนวเขตอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะเอาเสาคอนกรีตมาแล้วก็พ่นสีแดงให้นะจะได้เห็นชัดเจนแนวแปลงที่ดินคือตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมพาเดินดูโดยรอบอีกทีแล้วกันนะครับตามมาครับ นี่ผมยืนอยู่ที่หน้าแปลงที่ดินนะครับที่ผมยืนเมื่อกี้นี้ตรงนี้เป็นถนน อ่า ลาดไม่ใช่ลาดยางพูดผิดนะฮะเป็นถนนลูกรังอยู่นะครับเป็นแนวถนนลูกรังนะ แนวถนนลูกรังแต่ถามว่าถนนลูกรังตรงนี้เนี่ยแล้วยังไงต่อในอนาคต ภายในปีนี้น่าจะเป็นคอนกรีตนะครับเพราะว่าโครงการเขาของผู้ใหญ่บ้านเขานะแจ้งมาแล้วนะครับว่าตรงนี้เนี่ยโครงการเนี่ยเป็นคอนกรีตแน่ๆนะเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ก็ดูเรื่องงบอยู่นะครับคิดว่า น่าจะเป็น ปลายปีนี้นะครับตรงนี้เป็นคอนกรีตแน่ๆนะฮะแล้วก็นี่คือหน้าแปลงที่ดินครับเนี่ยผมหันหันหลังให้ตรงเมื่อกี้แล้วผมกลับกล้องนิดนึงนะครับนี่เลยนะเนี่ย นี่ฮะ แนวเขตถึงนี่ครับ แนวเขตถึงนี้นะ แล้วก็มีแนวต้นไม้ใหญ่นะครับแนวต้นไม้ใหญ่ตรงนี้คือแนวเขตแปลงที่ดินขวามือเป็นที่ข้างเคียงนะครับซ้ายมือก็เป็นแนวแปลงที่ดินที่ผมจะประกาศขายเนี่ยที่ถมเรียบร้อยครับถมเรียบร้อยเลยแล้วก็ปลูกต้นกล้วยไว้เต็มพื้นที่เลยนะฮะกล้วยน้ำว้าเนี่ยนะครับเพราะนั้นคุณทำบ้านสวนได้สบายๆเลยนะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็นถนนทางด้านทิศเหนือนะครับแล้วก็แนวเสาไฟตรงนั้น แนวเสาไฟเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับนะตรงนั้นเลยแนวเสาไฟตรงนั้นนะเป็นถนนหนึ่งศูนย์หกสามนะครับเส้นที่มาจากบางกระทุ่มนะครับเนี่ยมาจากบางกระทุ่มที่รถวิ่งไปแต่ถ้าเผื่อว่าคุณมาจากตัวเมืองอานารถบรรทุกมาตรงนั้นคือมาจากตัวเมืองพิษณุโลกนะครับเส้นตรงนี้ก็คือเส้นพิษณุโลกบางกระทุ่มนั่นเองนะครับ นี่แล้วก็นี่ครับนี่คือแนวแปลงที่ดินถมเรียบร้อยครับ เนี่ย ตอนนี้ปลูกกล้วยอยู่นะฮะแล้วก็ที่ข้างๆตรงนี้มีต้นไม้ใหญ่ อันนี้เป็นต้นมะม่วงนะครับต้นมะม่วง ไม่แน่ใจว่าต้นมะม่วงอะไรเนี่ยกำลังออกลูกอยู่นะครับเนี่ย แล้วก็อันนี้ก็ นี่ไม่แน่ใจว่าต้นอะไรเหมือนกันต้นใหญ่มากนะครับต้นใหญ่มาก ใช่ต้นลิ้นควายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแล้วก็ข้างๆเขาก็มีตัดต้นไม้ใหญ่ไปพอสมควรเลยแล้วก็ตัดต้นมะพร้าวด้วยนะครับ นี่อันนี้คือที่ข้างเคียงอ่ะหันมาทางที่ของเราต่อนะครับเนี่ยแหละ เนี่ยครับเนี่ย หน้ากว้างประมาณสิบห้าเมตร ลึกนี่ไม่แน่ใจ น่าจะยี่สิบเมตรขึ้นนะครับเดี๋ยวถ้าไงเนี่ยผมแนบในคลิปให้ชมเช่นเดิมนะครับเพื่อความชัวร์นะเดี๋ยวผมวัดจากเว็บที่ดินนะครับแล้วก็วัดจากรูปโฉนดให้ดูอีกทีแล้วกันนี่ผมเดินมาท้ายแปลงละเนี่ยฮะผมจะให้ดูถนนอีกด้านหนึ่งเนี่ยครับนี่คือถนนทางด้านทิศใต้นะครับมุ่งหน้าตรงไปตรงนั้นคือถนนหลักนะ ถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์หกสามเนี่ยเดี๋ยวผมซูมให้ดูนั่นแหละครับ เนี่ยนั่นคือถนนใหญ่เลยนะ นั่นแหละครับถนนใหญ่ตรงนี้เนี่ยต่อไปจะมีโครงการทำเป็นถนนสี่เลนนะปัจจุบันนี้เป็นถนนสองเลนอยู่นะครับมาจากตัวพิษณุโลกตรงแยกวัดสกัดน้ำมันเนี่ยแล้วก็มุ่งตรงไป อำเภอบางกระทุ่มนะครับและส่วนตรงนี้ครับที่ข้างเคียงนะ เนี่ยที่ข้างเคียงก็มีเพื่อนบ้านอยู่ นะครับนี่ที่ข้างเคียงมีเพื่อนบ้านอยู่ค่อนข้างเยอะมากเดี๋ยวผมพยายามจะ อ่า แพนกล้องให้ดูนะครับว่าเป็นอย่างไร นี่ อ่ะมางี้ต่อครับหันมาทางขวา หันมาทางขวานะฮะก็ยังมีบ้านคนอยู่แล้วก็นี่ฮะ ตรงนี้คือ อ่าด้านหลังนะครับ ทางทิศใต้แล้วก็เป็นถนนเส้นที่ผมยืนอยู่เนี่ยปัจจุบันเนี่ยผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยอ่าผมนิ่งก่อนนะ และทางขวามือผมเนี่ยก็คือแนวแปลงที่ดินที่ผมประกาศขายนี่แหละครับเนี่ยตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ครับถนนตรงเข้าไปตรงนั้นนะจะมีบ้านคนอยู่นะ มีบ้านคนอยู่ไม่ใช่ว่าเป็นที่ป่าหรือว่าที่รกรกร้างอะไรนะครับแล้วก็ขยับตรงเลยพุ่มไม้ตรงนั้นไปมีบ้านคนแล้วก็จะเป็นแม่น้ำน่านเลยนะครับที่ตรงนี้ห่างจากหาดวังอีแรดนิดเดียวเท่านั้นนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวผมมาดูตรงนี้ต่อ นี่ครับ ตรงนี้คือท้ายแปลงครับที่ผมปักเสาไว้เนี่ยนะฮะ เนี่ยครับส่วนตรงนี้ ตรงนี้นี่เป็นที่ข้างเคียง ที่ข้างเคียงนะเพิ่งโอนไป ผมก็มาดำเนินการให้แทนเจ้าของที่นะฮะก็ เอาเครื่องไหว้เครื่องเส้นไหว้มาไหว้ท่านซะหน่อยนะครับเนี่ยครับ นี่เส้นไหว้แปลงนี้นะครับที่ขอบขอบคุณที่ ท่านเปิดทางให้แล้วก็ดำเนินการ โอนที่ดินกันเรียบร้อยแล้วนะครับเจ้าของใหม่ก็จะมาอยู่ตรงนี้จะเป็นที่ที่เขาจะเปิดเป็นร้านขายกาแฟนะครับตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ยนะเนี่ยฮะเพราะฉะนั้นถ้าคุณซื้อที่หนึ่งงานหรือหนึ่งร้อยตารางวาเนี่ยคุณจะได้เพื่อนบ้านเป็นร้านอาหาร นะครับหรือว่าเป็นร้านกาแฟนั่นเองนะเพราะเดี๋ยวเขาจะทำเป็นร้านแบบร้านชิลๆสไตล์กาแฟบ้านสวนอะไรประมาณนั้นแหละครับส่วนตรงนี้แปลงนี้ก็คือเนี่ย หนึ่งร้อยตารางวานะครับเนี่ยเนี่ยอยู่ตรงนี้นะแถบนี้เมื่อแถบเมื่อกี้เนี่ยตรงที่ผมจอดรถก็คือขายไปละนะครับเดี๋ยวเขาจะทำร้านกาแฟเพราะนั้น คุณไม่ต้องกลัวคุณมีเพื่อนบ้านแน่นอนนะครับถามว่าไฟฟ้าประปาล่ะ ไฟฟ้าประปาเนี่ยอยู่ใกล้ๆนะครับแนวเสาไฟอยู่ตรงนั้นเองไม่ถึงร้อยเมตรนะฮะ นะประปาก็ติดต่อกับทางประปาหมู่บ้านได้นะครับ ก็ดูแล้วน่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะแล้วก็ถนนก็โอเคถนนกว้างหกเมตรนะฮะถนนกว้างพอสมควรเลยรถจริงๆสวนกันได้แต่ปัจจุบันเนี้ยดูเหมือนแคบเนื่องจากว่าตามไหล่ทางแนวถนนเนี่ยเขาไม่ได้เคลียร์ก็เลยดูเหมือนแคบไป เบื้องหน้าผมตรงนู้นตรงที่มีรถจอดอยู่แล้วคนเดินอยู่ตรงนั้นข้างในเป็นชุมชนเลยนะครับคุณชุมชน เรียกว่า บ้านวังอีแรดนะครับบ้านยางโทนวังอีแรดถัดไปก็จะเป็นแม่น้ำน่านนะเพราะนั้นที่ตรงนี้ห่างจากวังอีแรดนิดเดียวนะครับเนี่ยสนใจก็ติดต่อมานะครับที่สวยๆขนาดนี้ราคาไม่แรงผมขึ้นเหนือคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณที่ตามครับ
อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe บ้านและที่ดินสองแควเพื่อไม่พลาดที่ดินใหม่ๆ ราคาถูกนะครับ